สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บัวขาว ลั่น ไม่ใช่คนเขมร หลังเจอเคลมมั่ว ยันเป็นคนไทยเชื้อสายกุย ชาติเรานั้นมีมามากกว่า 500 ปี ดราม่าข้ามชาติระหว่างไทยกับกัมพูชาอีกครั้ง ครั้งนี้เกิดขึ้นจากการแข่งขันกีฬาซีเกม 2023 ที่เจ้าภาพการแข่งขันอย่างกัมพูชาได้ประกาศเปลี่ยนชื่อกีฬามวยไทยเป็นกุนขแมร์ จนไทยนั้นประกาศขู่จะไม่ลงแข่งถ้าใช้ชื่อนี้ ส่วนชาวเน็ตกัมพูชาก็มีการพาดพิงถึงบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยชื่อดังว่ามีเชื้อสายเขมร ล่าสุดวันที่ 25 มกราคม 2566 Facebook บัญชาเมฆจิม หรือบัวขาวบัญชาเมฆ มีการเขียนข้อความถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ ประกาศกันตรงๆว่า ชาติพันธุ์บัวขาวคือคนไทย เชื้อสายกุย ไม่ใช่เขมรตามที่เข้าใจ นิสัยพื้นฐานของชาวกุย นิยมเลี้ยงช้างที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ ออกไปจับช้างป่าด้วยการคล้องช้างด้วยเชือกปะกำทำจากหนังควาย ถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณ เมื่อได้ช้างมาก็ฝึกเอาไว้ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญคือ ชาวกุยมีชื่อถูกบันทึกในพงศาวดารพุทธศตวรรษที่ 20 เมื่อชาวขอมขอให้ชุมชนกุย อยู่บริเวณนครจำปาสัก ส่งกำลังไปช่วยปราบกบฏที่เมืองพระนคร จนทำให้บ้านเมืองปกติสุข จากนั้นถูกชาวอัสสัมไล่โจมตีจนต้องร่นมาตั้งถิ่นฐานที่เมืองกำปงธม ส่วนชาวเขมรได้ใช้อำนาจทางการทหารปราบปรามชาวกุย และผนวกรวมเป็นส่วนหนึ่งของเขมร แต่นิสัยรักความอิสระของชาวกุยได้อพยพขึ้นเหนือไปอยู่ตอนใต้ของลาว ซึ่งทางเจ้าเมืองศรีสัตนาคณะหุด วงเล็บ เมืองเวียงจันทร์ก็ปราบปรามและขับไล่จนต้องอพยพมาตั้งถิ่นฐานตั้งรกรากแห่งใหม่ทางภาคอีสาน บริเวณอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี และบริเวณอื่นๆ ทางภาคอีสานตอนใต้ เช่นสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อยู่กันอย่างสงบสุขเรื่อยมา มีช่วยอาณาจักรใหญ่ๆทำสงครามในบางครั้ง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้านะครับ และเป็นข่าวดีที่นักมวยชื่อดังของไทยนั้นออกมายืนยันว่าไม่ใช่ชาวเขมร หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยครับ ความคืบหน้าล่าสุด เขมรหน้าแหก บุคคลในภาพอ้างศิลปะต่อสู้เขมร ที่แท้เป็นอดีตนักมวยทีมชาติไทย ภายหลังกลายเป็นวิวาทะระดับประเทศ เมื่อประเทศกัมพูชาที่เป็นเจ้าภาพการแข่งขันซีเกม 2023 ประกาศว่าไม่มีการแข่งขันกีฬามวยวงเล็บมวยไทย ตามที่เจอจัดกันมา แต่เปลี่ยนเป็นศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของตน ชื่อว่ากุนขแมร์ พร้อมกับระบุอีกว่า ชาติสมาชิกสหพันธ์ซีเกมยินดีส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันครบ 4 ชาติ ตามกติกาของการแข่งขันซีเกมทุกประการ อีกทั้งยังไม่สนใจคำประกาศของสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรือ IFMA ที่ประกาศแบนชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ และมีคำยืนยันว่าประเทศไทยจะไม่ส่งนักกีฬามวยไทยเข้าร่วมการแข่งขันซีเกม 2023 ก่อนที่วัดจำเริญ เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งกัมพูชาจะระบุอีกว่าไม่สนใจที่จะโดนแบนจากองค์กรมวยจากประเทศไทย และพร้อมจะตอบโต้ด้วยการไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันมวยไทยในซีเกม 2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเช่นกัน ขณะที่ในโลกออนไลน์นั้น แฟนกีฬาชาวกัมพูชามีการนำภาพตัดต่อการต่อสู้ที่อ้างว่าเป็นการต่อสู้โบกตอ ศิลปะการต่อสู้โบราณของชาติตน ก่อนโดนแหกว่าภาพดังกล่าวนั้นดั้งเดิมเป็นการต่อสู้ของมวยไทย ซึ่งล่าสุดมีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์ของไทย มีบุคคลในภาพนั้นออกมายืนยันว่าตนเป็นชาวไทย และศิลปะการต่อสู้ที่ใช้ก็เป็นมวยไทย ซึ่งเจ้าตัวนั้นมีดีกรีเป็นอดีตนักมวยไทยสมัครเล่นทีมชาติไทย ที่ผ่านการอบรมอย่างถูกต้องอีกด้วย สวัสดีครับ ประเทศเพื่อนบ้าน ผมนายภานุพงศ์ตั้นจัด ผมเป็นคนไทยครับ เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย 100% พูดภาษาไทย อาศัยอยู่ที่ประเทศไทย เป็นอดีตนักมวยไทยอาชีพ เป็นอดีตนักกีฬามวยไทยสมัครเล่น ทีมชาติไทย เป็นครูมวยไทยที่ผ่านการอบรมครูมวยไทยของสำนักงานคณะกรรมการกีฬาแห่งประเทศไทย ไม่มีญาติพี่น้องหรือเพื่อนทางเพื่อนบ้าน ไม่เคยศึกษาเรียนรู้บกต.ไม่เคยศึกษาเรียนรู้กุนขแมร์ แต่ในรูปนี้ก็คือผมกับน้องชายถ่ายรูปที่หมู่บ้านช้าง ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ประเทศไทย กราบสวัสดี พร้อมกันนี้ยังติดแฮชแท็กสุดแซ่บว่า แฮชแท็กอย่าก๊อป แฮชแท็กไม่รู้อย่าอ้าง แฮชแท็กอยากมีให้สร้าง แฮชแท็กไม่ใช่ของตัวเอง อย่าอยากได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสำหรับประเทศไทยนะครับ ที่มีเขมรนั้นเข้ามาเคลมว่าเป็นของตน ขอบคุณภาพและเนื้อหาจากผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่า พานุพงษ์ตั้นจัด หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook โหนกระแส ได้โพสต์ข่าวและข้อความดังนี้ครับ ชายเบลเยียมหลงรักหนุ่มไทย ยอมลำบากเก็บขยะหาเงิน ขอแค่อยู่ด้วยกัน ฝรั่งหลงรักหนุ่มไทย ยอมลำบากเก็บขยะเก็บใบไม้ขาย ไม่หวนกลับประเทศเบลเยียมบ้านเกิด 23 มกราคม 66 ผู้สื่อข่าวบังเอิญพบเห็นชายชาวต่างชาติ เดินเก็บขวดขยะอยู่ริมถนนสายเอเชีย ด้วยความสงสัยจึงเข้าไปสอบถามและพูดคุยด้วย พบว่าชายชาวต่างชาติคนนี้อายุ 61 ปี สัญชาติเบลเยียม เดินทางมาอยู่ที่เมืองไทยนานถึง 6 ปีแล้ว แต่ยังไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ และเมื่อสอบถามถึงครอบครัวที่ประเทศไทย เขาบอกไม่มีภรรยา แต่มีแฟนหนุ่ม ซึ่งขณะนี้กำลังทำงานอยู่ในป่า ซึ่งห่างจากจุดที่ยืนสนทนากัน 200 เมตร จากนั้นเขาก็พาผู้สื่อข่าวเดินเข้าไปในป่า ภายในป่าพบชายหญิงจำนวน 4 คนกำลังช่วยกันกวาดใบก้ามปูบรรจุใส่ถุงปุ๋ย จึงเข้าไปสอบถามและพูดคุยด้วย ก็ทราบว่ามีบ้านพักอยู่ที่อำเภอค่ายบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี มีอาชีพคือการเก็บใบไม้ของต้นก้ามปูนั้น และนำไปส่งขายให้กับโรงงานผลิตปุ๋ย ในราคาถุงละ 35 บาท โดยแฟนหนุ่มของชายชาวต่างชาติอายุ 32 ปี แฟนหนุ่มของชายชาวต่างชาติเล่าให้ฟังว่ารู้จักและอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลานาน 3 ปีแล้ว โดยรู้จักกันครั้งแรกเมื่อครั้งที่ตนนั้นไปทำงานที่พัทยา และเมื่อย้ายกลับมาอยู่บ้าน เขาก็ตามมาอยู่ด้วย ซึ่งเขานั้นก็ถูกครอบครัวกดดันอย่างหนัก ให้แต่งงานกับหญิงสาวที่ประเทศเบลเยียม เนื่องจากไม่ต้องการให้เป็น LGBT จนชายชาวต่างชาติคนดังกล่าวนั้นได้แต่งงานที่เบลเยียม และมีลูกชายคนหนึ่ง ทางครอบครัวของชายชาวต่างชาติมีธุรกิจเป็นบริษัททัวร์ ซึ่งอยากให้ลูกชายของเขานั้นเป็นผู้ดูแลกิจการ ส่วนชายชาวต่างชาติก็เดินทางมาที่ประเทศไทยเมื่อ 6 ปีที่แล้ว กระทั่งได้พบรักกับตน ก็ยังไม่เคยกลับไปที่เบลเยียมอีกเลย ขณะที่กำลังนั่งสนทนากันอยู่นั้น ชายชาวต่างชาติก็พยายามช่วยงาน โดยการนำถุงบรรจุใบไม้ใส่รถเข็น แต่ถูกด้ามจับของรถกระแทกเข้าที่ใบหน้า จนหัวคิ้วแตกเป็นแผลฉกรรจ์ ต้องช่วยกันห้ามเลือดกันอยู่พักใหญ่ เลือดจึงหยุดไหล ด้านพ่อของแฟนหนุ่มชายชาวต่างชาติเล่าว่าชายชาวต่างชาติคนนี้เป็นคนขยัน รักความสะอาด เรียบร้อย ทำงานบ้านทั้งซักผ้าล้างจานถูบ้าน และที่สำคัญนั้นชอบเดินตามริมถนน เพื่อเก็บขวดและขยะนำมาสะสมไว้ก่อนจะนำไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่า ทำเช่นนี้เป็นประจำจนชาวบ้านในพื้นที่รู้จักกันดี ลูกชายเคยห้ามไม่ให้ไปเดินเก็บ เพราะรู้สึกอับอาย แต่เขาก็ไม่ฟัง ยังคงปฏิบัติเช่นนี้ตลอดมา ส่วนเงินที่ได้จากการขายขวดแต่ละครั้ง ก็จะได้ประมาณ 1,000 บาท ซึ่งเขาก็จะนำมาจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟภายในครอบครัว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวสำหรับประเทศไทย หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ